อืม วันนี้พากันมาถ่ายรูป ลงทะเบียนเกษตรกรให้ย่า นะคะ ต้องลงทุกๆปีสำหรับคนที่ทำเกษตรค่ะ วันนี้อยู่บ้านวันสุดท้ายแล้วก็เลย พากันมาถ่ายรูปลงทะเบียนให้ย่า หนูจะลงอย่างนี้ให้ย่าทุกปีนะคะ เพราะว่า กลับบ้านบ่อยอยู่ แต่ไหนๆช่วงนี้ก็มาแล้วเขาเปิดให้ลงได้ก็เลย ลงไว้ก่อนเลยค่ะ เพราะว่าถ้ากลับไปทำงานก็ไม่รู้ว่า จะว่างกลับบ้านอีกเมื่อไหร่
เอ๊ะเราบอกว่าให้ไปถ่ายตรงนั้น
เดอะแก๊ง <laughs> หน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเบสครับ
<laughs> ไป โบ๊ท น้องโบ๊ทมาหวัดดีก่อนเร็ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโบ๊ทครับ
ไป
ไปแล้ว
แล้วน้องคนนี้ชื่ออะไรครับ น้องชื่ออะไรครับ เอ้าหวัดดียัง
ว่าดียังไงอะพี่เบล
<laughs> ไป ไปหัวหน้าแก๊งค่ะ ปั่นจักรยานกันไป
บายหัวหน้าสาวมาแล้ว
โอ้ย ไปไป ไปตั้นเดินไปตั้นใส่หมวกไว้เดี๋ยวดำ อันนี้ปู่ถ่ายไล่อยู่นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะไปตรงนู้น ถ่ายลงทะเบียนให้ย่าอีกคนนึง เพราะว่าหนูมีย่าสามคนนะคะ แล้วก็มีปู่
แล้วบอกให้ใส่หมวกไป
ลุงกินน้ำค่ะ เหลือน้อยหนึ่งแล้ว เกิดการอุบิเหตุโซ่หลุดนะคะ
เอ้ย
<laughs> ทำดีๆเบส ไม่น่ารักแบบนั้น ช่างซ่อมไปที่ไหนก็ซ่อม ช่างน้อย ช่างน้อยออกมา ช่างน้อยซ่อมไม่ได้หรอก
ไม่
ไม่
พูด
สวัสดี
เนี่ย
ไอ้พวกจักรยานมาไม่ได้กันแล้วไม่ติด
จักรยานโซ่หลุดอยู่นู่น อันนู้น มีวัวของชาวบ้านมากินหญ้าด้วย ขี่จักรยานหนูโซ่ขาด <laughs> ค่อยกลับไปต่อที่บ้าน อันนี้ กำลังจะพากันเดินไปอีก ไร่นะคะ เป็นไร่ของปู่ เพราะว่าลงทะเบียนเกษตรกรอ่ะ มันต้องใช้พิกัดนะคะในการลง เราจะถ่ายในแอปลิงก์นะคะ แอปลิงก์แล้วก็ถ่ายรูปเจ้าของ แล้วก็ถ่ายรูปไร่ แล้วก็แอปลิงก์นะคะ มันก็จะ ปรากฏพิกัดให้ ว่า พิกัดตรงนี้คือไร่ของคนนี้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ถ่ายแล้วก็เอาไปลงทะเบียนในแอปฟาร์มบุ๊กนะคะ อันนี้เป็นสระอีกลูกหนึ่ง ฝั่งนี้จะเป็นสระปูเทพนะคะ ส่วนฝั่งนู้นตรงนู้น ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ จะเป็นสระของย่าหนู วันนี้ก็พาทุกคนมาทัวร์ไร่นะคะ เพราะว่า มาถ่ายรูปลงทะเบียนให้ย่าพอดีก็เลยถือโอกาส เก็บภาพ ไร่ มาให้ดูค่ะ ไม่มีอะไรหรอกก็ทำมันสำปะหลังเป็นส่วนใหญ่ค่ะ แล้วก็พาเอิร์ธกับน้องๆ มาปั่นจักรยานเล่นด้วย <laughs> รถเป็นอะไร โซ่หลุดอีกแล้วเหรอ ให้พี่เอิร์ธใส่ให้สิ ยกล้อ ไปไปเดินไป
โซ่พี่เอิร์ธหายไปไหนอะ
โซ่พี่เอิร์ธ ขาด ต้องกลับไปต่อที่บ้าน โซ่ค่ะ
แต่ไม่ใช่ดีกว่าพี่เอิร์ธนะ
อันนี้โซ่หลุด อันนี้โซ่ขาด ครับ
รถหนูไม่ได้โซ่หลุดแต่ว่าเวลาปั่นมันจะหยุดให้
นี่มีของน้องโบ๊ทคันเดียวที่ดี อันนี้ต้นมะม่วง เมื่อก่อนที่หนูยังเรียนอยู่ที่บ้านนี่ค่ะ ก็มานั่งสับต้นมันกับย่าตรงนี้ ย่าขอแค่ให้ไปช่วยกันทำ จะทำเยอะทำน้อย ขอแค่ให้ไป ย่าก็ชื่นใจแล้วค่ะ นี่ต้นมะม่วงใครเนี่ย
ย่าเนี่ย
เออเออของย่าอะถุง มะม่วงอะไรอะย่า
น้ำดอกไม้
พี่เบลนี่
น้ำดอกไม้เหรอ มันเปรี้ยวไหม
ตอนนี้มันเปรี้ยวแต่สุกไปมันหวาน
ที่เขาขายในตลาดเหรอ โลละสามสิบสี่สิบอย่างเงี้ยเหรอ
ลูกมะม่วง
เก็บไปดิเผื่อหนูเอาไปฝากแม่เอิร์ธ
เบลอะไรทุกคนในโซ่กระตากัน
หวานนะยิ่งตัวมาต่อยไทยนะ
ไง
โซ่หลุด
แล้วมันต้องเก็บกี่วันมันถึงจะ สุก
เฮียบอง
จะบ่มแก๊สแล้ว
ค่อยๆวางที่มัน
บ่มแก๊สคือ
เฮียบองเฮียบอง
อ๋อ งั้นก็ปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็หวาน นี่ สมุนหญ้าเยอะมาก
พี่เอว
ครับผม
นี่นี่
ครับ ตั้นเก็บสิ ตั้นช่วยย่าเก็บสิตั้น
ไม่เวลาปั่นให้มันจะ
นี่
ชอบหยุดให้ เป็นไรวะเกี่ยวกับโซ่
เดอะแก๊ง <laughs> ทำอะไรกัน
นี่ไงขุดหลุมให้ไอ้ตัวตุนอยู่
<laughs>
นี่ไปเลย
จุเบสช่วยย่าเก็บเร็วเก็บใส่ถุงให้ย่าเนี่ย ไปเก็บมะม่วงใส่ถุงให้ย่าเดี๋ยวพี่เบลจะเอาไปฝากแม่พี่เอิร์ธ
มาช่วยกันเก็บมะม่วงลูกโอเค
ไปไป
ก็ดีหัว
หัวนะ
โอ้ยตันตันระวังหัว
ตั้น
โอ้ย
เอ้ยใจ
ตั้นออก
ตันออกมาก่อน
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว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 
ได้ถุงใหญ่เลยนะคะ เด็กน้อย
เดี๋ยวหาทาง
ค่อยๆไปค่อยๆไป
นี่ทางไม่ทัน
โอ้ยบอสบอสบอส
เอ้ยเอ้ย
บอสบอส แต่เราก็ พี่เบลว่าเราต้องไปล้างฝั่งนู้นหรือเปล่า
โอ้ไม่ก็ จับมือ
ไม่ได้หรอกถ้าลงต้องลงตรงนี้หรือเปล่า
โอ้ไม่ได้พี่เบล
จริงเหรอ
น่ะพี่เหยียบ
เออเออเรากลับไปล้างมือที่บ้านดีกว่าไม่เป็นไรหรอกถ่ายรูปแป๊บเดียว
กูขอลองได้ไหม พี่เบล
จมลงไปพี่เบลดึงไม่ทันนะ
น้ำสกปรก ขอลองนะพี่เบล
น้ำ อ่านิดนึงนิดนึง ระวังบีคอยจับน้องนะ
มาไม่ต้อง
ระวังน้องร่วง เบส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 
เฮ้ย ขอได้ขอได้
เอาลงมาลงมา
จับลูกจับลูก
บ้าน
จับขึ้นมา
โบ๊ทอย่าเพิ่งโบ๊ทรอเบสขึ้นมาก่อนโบ๊ทรอเบสก่อนโบ๊ท
จับมาจับ
จับไว้จับลงจับลง
ไปล้างที่บ้าน
โอ้ตกใจใจหายใจคว่ำหมดคลิป
ไม่รอด
รอบนี้เสียงดังหน่อยนะคะตกใจไปไปไป
ไป
ไปไปไป
ไม่รอดหรอกโอ้ เฮ้ย
อันนี้มะม่วง
มึงนะ
มะเมี่ยง
ผมไม่ตน
เดี๋ยวกลับมาเอาอีกรอบค่ะกลับไปก่อนเดี๋ยวไม่ทันรถกับข้าว ขาม้าปั่นจักรยานนะคะขากลับโซ่ขาดโซ่หลุด
เหนื่อยมากเลยนะ
เหนื่อยมากเลยครับ
โอ้ ยอย่าบัง
กำลังกลับบ้านค่ะ
นี่รถไขมันนะ
เดี๋ยวรีบกลับไปซื้อของที่รถกับข้าวเพราะว่าวันนี้ว่าจะทำไส้ย่างกันก็มาดูว่าวันนี้จะมีไส้ให้ไหมที่รถกับข้าวแต่ว่าตอนนี้ต้องรีบพากันกลับบ้านก่อนค่ะไม่งั้นจะไม่ทันรถกับข้าว และจะไม่มีอะไรกินกันตอนเย็น รถกับข้าวมาแล้วค่ะ รถกับข้าวที่บ้าน ไปหาซื้อกับข้าวกันนะคะ ไส้ใหญ่เหรอ
ไส้อ่อนมันสองร้อย
ไส้ใหญ่มันย่างไม่อร่อยหรือเปล่า
โหมันก็ลอยมาให้ได้ก็ได้แหละ
ไม่รู้หนูเคยกินแต่ไส้อ่อน บรรดาต้นไม้ของย่านะคะ ไปค่ะทำกับข้าวกัน อุ๊ยล้างกระทะให้เหรอ
ได้ครับ
<laughs> ช่วยทำวันนี้จะช่วยทำกับข้าวเหรอ
ครับ
ค่อยๆทำ ระวังบาดมือด้วยหรือเปล่า อยากได้เผ็ดมากเผ็ดน้อยคะ
เล็กน้อย
ใช่ดราม่าคือคนที่เขา ค่อยทำไประวังมือนะ
เสร็จแล้ว
เอามะม่วงมาใส่สิ เก่งมากทำเป็นเปล่า ด้านนี้นี่ ทำงานอย่างนี้อ่ะค่อยๆดันเอา ถ้าพี่เบลกลับเบสก็ทำเอา ตอบยากย่าไม่ต้องเดี๋ยวน้องเบสทำเอง
เอามาหน่อย
นะ หั่นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวพี่เบลหั่นให้ หั่นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเบสก็เก็บอันนี้ไว้ก่อนแล้วอันนี้เบสก็หั่นครึ่งอย่างนี้แบบนี้นี่ มันจะแล้วก็หั่นตรงนี้ชิ้นใหญ่ๆหน่อยหนาๆอย่างนี้เข้าใจปะ
ประมาณ
ไหนเออค่อยๆหั่นไปหัดทำ ระวังนะ เออ ว้าย
ได้ไหม
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่เอาอีกเดี๋ยวค่อยเช็ด เอาสองฟองดิเตาะกันแล้วเบสก็ค่อยเจาะใส่ได้ไหม อืม นั่นแหละโอ้ย เอาทีละฟองก็ได้พี่ว่าสองฟองไม่น่า work เออ หัดเอาไม่เป็นไร หกบ้างก็ไม่เป็นไร ดีกว่าทำไม่เป็น
บอกปุ๊บ
นี่อยากลองให้ลอง เสร็จแล้วนะคะกับข้าววันนี้ น้ำพริกกะปิชะอมทอดนะคะแล้วก็หมูยอกับฮอทดอกแล้วก็ปลาทูทอดค่ะจริงๆจะทอดมะเขือยาวด้วยแล้วก็ตอนแรกแผนว่าจะย่างไส้แต่ว่าไส้ก็หมดมะเขือยาวก็หมดค่ะ
ไม่ครับไม่
อันไหนไม่
นี่ครับไม่
เขาไม่ได้เรียกว่าไหม้เขาเรียกว่าสีเหลืองทองกรอบน่าอร่อยอันนี้กำลังจะกลับไปเอา มะม่วงนะคะที่ทิ้งไว้ เบสขึ้นเบส <laughs> พี่เบลนั่งยังไง ไปกันสามคนได้เหรอ อ่ะอ่ะอ่ะไป <laughs> เบสเดี๋ยวอ่ะไป
ขาเหยียบตรงนี้ด้วย
ไปไปไปพี่เบลไปได้ไป <laughs> Let's go ไปเอามะม่วงกันค่ะ
ว้าว ฮี
เบสปั่นจักรยาน <laughs> ให้โบ๊ทติดใจก็ เออเบส กินข้าวกันค่ะ กินข้าวกันค่ะ
พี่เบลครับพี่เบลกดถ่ายแล้วเหรอ
ใช่
โอเคมาเริ่ม
หนึ่งสองสาม โอเคค่ะตอนนี้พวกหนูก็กินข้าวกันเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวจะไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวนอนนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้หนูกับเอิร์ธเดินทางกันแต่เช้าเลย ก็วันนี้ เป็นไงรู้สึกยังไงมาเที่ยวนครสวรรค์ <laughs> สนุกเหรอมีเด็กแก๊ง โอเคค่ะ เดี๋ยวจะเตรียมตัวไปอาบน้ำนอนกันแล้วก็เอาภาพบรรยากาศที่บ้านหนูนะคะ มาฝากเพียงเท่านี้ค่ะ
ตลอดครับ
ก็
ตลอดเลย
โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบาย
สวัสดีครับบาย
บ๊ายบาย
<laughs>